สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนจะอังไอติงกันเองนะคะวันนี้ค่ะพี่บิงก็จะมาล้างจมูกนะคะวันนี้นะคะพี่บิงก็จะเตรียมกระมัง
ผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อนแล้วก็แก้วนะคะแล้วที่ล้างจมูก มันของพี่ปิงมันจะเป็นแบบนี้ของพ่อจะเป็นของพ่อ ของพี่ปิงจะเป็นอีกแบบนึงนะคะ แม่พี่ปิง
ดูดน้ำเกลือขึ้นมาก่อนค่ะ โอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวเราล้าง ทุกคนไม่ใหญ่มันไหลออกแล้วค่ะ แล้วก็
โอ้โห เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ทุกคนค่ะมันย้ายออกมาในมือแล้วค่ะ
ไม่ออกค่ะ สั่งก่อนค่ะ สั่งก่อนค่ะ
ตอนนี้พี่ปิงขอล้างเองก่อนค่ะ
สั่งค่ะ ไปที่ข้างนะคะ เป็นไงคะออกไหมคะข้างนี้ออกไหมคะออกค่ะสั่งก่อนค่ะ สั่งออกมาเลยค่ะ
ทำเลยนะคะ
เป็นไงคะข้างซ้ายมีขี้มูกออกมาอยู่ไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะซ้ำที่ข้างขวาอีกรอบนะคะ จะล้างข้างละ2 ครั้งนะคะพี่ปี ข้างขวาค่ะอันนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ล้างมาน้ำมูกก็ออกมาจากข้างในจมูกเกือบหมดแล้วนะคะพื้นเปียกหมดเลยเอาละค่ะพี่ปิง พี่ปิงบอกน้องๆสิคะว่าล้างจมูกแล้วเป็นยังไงบ้าง
พี่ปิงกินน้ำเกลือค่ะ
กินไม่ได้นะคะพี่ปิงบอกน้องๆสิคะว่าล้าง ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
เจ็บตรงไหนคะ
เจ็บตรงจมูกค่ะ
อ๋อหายใจดีไหมขึ้นไหมคะ
ก็ขึ้นแค่เบอร์
เดี๋ยวขอทำความสะอาดพื้นก่อนนะคะพี่ปิง พี่ปิง
บ๊ายบาย ค่ะวันนี้นะคะพี่ตรงนะคะก็จะมาล้างจมูกนะคะ
ตอนนี้ต้องทำยังไงบ้างคะตอนแรกเราจะต้องทำยังไง
ก็ ตอนนี้นะคะพี่ตรงนะคะก็ดูดน้ำเกลือได้แล้วนะคะนี่
น้ำเกลือนะคะ
ใช่
ดูดขึ้นมาจากแก้วใส่ไซลิงนะคะ
นะคะแล้วจากนั้นนะคะพี่ตรงนะคะก็ใส่ผ้ากันเปื้อนนะคะแล้วก็เอากระมังรองนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ตรงนะคะก็จะมาฉีดแล้ว นะคะจะเป็นยังไงนะคะ พร้อมนะคะ3 2 1เริ่ม
เป็นไงคะออกไหมคะ
เข้าปาก ไม่ก่อน
อันนี้จะเปลี่ยนข้างแล้วนะคะ ออกไหมคะเดี๋ยวช่วยดูเดี๋ยวแม่ช่วยนะคะดูนะคะ 1 2 3นี่ออกมาเลยค่ะ เป็นตึงหนืดสีขาวๆนะคะ สั่งเลยค่ะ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  เดี๋ยวเราจะทำซ้ำข้างเดิมเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าข้างเดิมเมื่อกี้
โอ้โหยังไม่หมดเลยอ่ะ
ดันออกมาแล้วแล้ว มีขี้มูกเยอะนะคะ พี่ตองคะ ถือกระมังดีๆค่ะ เดี๋ยวเราจะดันข้างนี้อีกครั้งนะคะ เพราะว่าดันออกมาแล้วข้างนี้ได้ขี้มูกเยอะมากเลย ดูนะคะ one two three อ๋อโล่งแล้วค่ะ ตอนนี้ครั้งที่สองนะคะ ของข้างซ้ายของพี่ตองนะคะ ไม่มี น้ำมูกตึงหนืดออกมาแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราล้างสะอาดแล้วค่ะ โอเค หลังจากที่ล้างแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โล่งค่ะ
โล่งเลยเจ็บไหมคะตอนล้าง
ไม่เจ็บเลยค่ะ
น่ากลัวไหมคะ
ไม่น่ากลัวค่ะ แต่ว่าถ้าน้องๆเนี่ยพูด ตอนที่เราฉีดนะคะ มันนะคะจะยิ่งไม่เจ็บนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าพี่ตองเนี่ยล้างมาแล้วตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย